เออเป็นตั้งแต่กำเนิดโปลิโอกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะครับ พ่อแม่จริงๆผมไม่รู้ครับจริงๆผม ได้นางพยาบาลที่โคราชเขาเลี้ยงมา เขาทิ้งไว้ตู้อบหลังจากนั้นโรงพยาบาลเขาประกาศหา
อืม
พ่อแม่ แล้วเขาหา ไม่มีใครเป็นพ่อเป็นแม่ผมเขาหาไม่ได้ครับ เออเป็นตั้งแต่กำเนิดโปลิโอกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะครับ
อืม เอาแล้วพ่อแม่ล่ะ
พ่อแม่จริงๆผมไม่รู้ครับ จริงๆผม ได้นางพยาบาลที่โคราชเขาเลี้ยงมาเขาทิ้งไว้ตู้อบหลังจากนั้นโรงพยาบาลเขาประกาศหา
อืม
พ่อแม่ แล้วเขาหา ไม่มีใครเป็นพ่อเป็นแม่ผมเขาหาไม่ได้ครับ
อืม
เขาเลยส่งเข้าสถานอนุเคราะห์ครับ
ก็คือเราก็อยู่สถานอนุเคราะห์มาตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่สามสี่ขวบครับ ก็คืออยู่โรงพยาบาลอ่ะสามสี่ขวบเป็นนางพยาบาลเลี้ยงผมมาครับ
อืม
หลังจากนั้นเขาเหมือนคล้ายๆแบบว่า ต้องการ อยากจะหาที่อยู่ให้ผมเพื่อ การใช้ชีวิตในอนาคตเขาเลย ติดต่อสถานอนุเคราะห์มาให้ผมอยู่สถานอนุเคราะห์ครับ ตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะครับ
ทำไมเราถึงออกมาใช้ชีวิตเอง
ผมคิดว่าหนึ่งใช่ร่างกายผมไม่ไหวแต่อย่างน้อยผมมีสมองเรียนเรียนนู่นนี่เรียนนี่มาผมอยากจะออกมาใช้ชีวิตเพื่อตัวเองดูสักครั้งอะครับ
เราเรียนจบอะไร
ผมม สี่ครึ่งเทอมครับ
ม สี่จบม สี่
ครับ
อืมแล้วไปเรียนวิชาชีพอะไรไหม
ถามว่า เรียนวิชาชีพผม เรียนสายคอมพิวเตอร์มาครับ
อืม
ครับ
ก็พอมีความรู้
ใช่ครับรับลง Windows ซ่อมอะไรได้อยู่ครับ แต่เพียงแค่ว่า
อืม
มือผมทำไม่ได้แค่นั้นเองครับแต่ที่ผมออกมาผม เออผมอยู่สถานอนุเคราะห์บางปะกงมาก่อนครับหลังจากนั้น มีเพื่อนที่สถานอนุเคราะห์บางปะกงอ่ะรู้จักกันเขา search หา งานใน Google เขาก็เลยได้ที่เคหะบางพลีเราเนี่ยครับ แล้วหลังจากนั้นเขาผมก็เลยติดต่อไปที่สมาคมของ เคหะเขาเลยมารับตัวผมจากสมาคมอะครับ ให้รับจากสถานอนุเคราะห์ไปอยู่สมาคมอะครับ
อืม ตอนนั้นไปทำอะไร
เอ่อดูแลเรื่องระบบเว็บไซต์แล้วก็ทำคอมพิวเตอร์
อืม
ครับ
ทำอยู่นานไหม
ได้ประมาณสี่ห้าปีอะครับ
แล้วทำไมถึงออกล่ะ
พูดตรงๆนะ ก็คือสมาคมเขาอยู่ไม่ได้ ตอนเนี้ยก็คือหนึ่ง เรื่องทุนค้าขายแล้วก็เรื่องรถอะครับ
อืม
ครับ ที่ผม มีเงินเออถ้าผมมีเงินจริงๆอะผมจะลงแค่สองอย่างนี้ครับ
อืม
ก็คือหนึ่งสำรองไว้เรื่องรถ สองทุนก็คือต้องอยู่ครบเอาไว้หมุนต่อเรื่อยๆครับ
อืม
ครับ
รถนี่มีความจำเป็นกับเราแค่ไหน
ถ้าพูดตรงๆก็คือเปรียบเสมือนแขนขาผมเลยครับ ถ้าผมไม่มีมันผมออกค้าขายไม่ได้ครับพี่
อืม
ครับ
แล้วทุกวันนี้เราพักหลับนอนที่ไหน
นอนบนรถเนี่ยครับ
นอนบนรถ